มูลนิธิพระดาบสมอบประกาศนียบัตรแก่ผู้เข้าฝึกอบรมพัฒนาบุคลากรด้านการเกษตรแบบไม่ใช้ดิน วันนี้ที่มูลนิธิพระดาบสถนนสามเสน แพทย์หญิงกนิกาตันประเสริฐ ผู้ช่วยเลขาธิการมูลนิธิพระดาบสและผู้อำนวยการโรงเรียนพระดาบสเป็นประธานในการมอบประกาศนียบัตรแก่ผู้เข้าฝึกอบรมพัฒนาบุคลากรด้านการเกษตรแบบไม่ใช้ดิน ภายใต้โครงการความร่วมมือทวิภาคีไทยมัลดีฟครั้งที่สองซึ่งมูลนิธิพระดาบสร่วมกับสำนักงานความร่วมมือเพื่อการพัฒนาระหว่างประเทศกระทรวงการต่างประเทศจัดขึ้น ระหว่างวันที่ สาม ถึง ยี่สิบสาม มิถุนายน เพื่อส่งเสริมให้สาธารณรัฐมัลดีฟสามารถพึ่งพาตัวเองและช่วยเหลือเยาวชนให้มีงานทำ ตลอดจนสร้างความสัมพันธ์อันดี และแลกเปลี่ยนประสบการณ์ด้านการเกษตรระหว่างไทยกับสาธารณรัฐมัลดีฟ
จบข่าวในพระราชสำนักค่ะ อีกสักครู่ติดตามชมเก็บตกกับคุณพัชรศรีเบญจมาศ ค่ำนี้คุณปิยณีเทียมอัมพร และดิฉันวีรินทิรานาทองบอดจรัสลาท่านผู้ชมไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ